สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมประชุมเชิงปฏิบัติการ การสร้างความเข้าใจ แนวทางการดำเนินงานของเครือข่ายวัฒนธรรม 25 จังหวัด ภาคกลางและภาคตะวันออก นายโกวิท ผกามาศ อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เป็นประธานเปิดงานพร้อมมอบนโยบาย การดำเนินงานขับเคลื่อน บทบาทการดำเนินงานของเครือข่ายวัฒนธรรมภาคกลาง มุ่งมั่นสืบสานต่อยอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมท้องถิ่น พัฒนา Soft Power ชูเอกลักษณ์ท้องถิ่น ให้พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจในแนวทางการดำเนินงานของเครือข่ายวัฒนธรรม ภาคกลางและภาคตะวันออก 25 จังหวัด นายโกวิท ผกามาศ อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ได้กล่าวชื่นชมประธานสภาวัฒนธรรม กรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดภาคกลาง และภาคตะวันออก ที่ได้ดำเนินงานวัฒนธรรม ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยดี การประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นเวทีให้สภาวัฒนธรรม ซึ่งเป็นภาคประชาชนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผนึกกำลังเพื่อแก้ปัญหา และส่งเสริมงานวัฒนธรรมร่วมกัน อันเป็นไปตามปรัชญาที่ว่า วัฒนธรรมเป็นของประชาชน ดังนั้นการดำเนินงานวัฒนธรรมให้บรรลุผล ต้องให้ประชาชนผู้เป็นเจ้าของวัฒนธรรม เข้ามามีส่วนร่วม มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงานวัฒนธรรมของท้องถิ่น และพร้อมที่จะเสียสละและอุทิศตน เพื่อภารกิจพัฒนางานวัฒนธรรมของท้องถิ่นและของชาติ อันจะนำไปสู่ความมั่นคงผาสุกของประชาชน
กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับได้พิจารณาถึงแนวนโยบายในการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมนะครับภายหลังสถานการณ์โควิดนะครับเริ่มจะคลี่คลายลงไปในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ก็ได้ กำลังทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่าเราก็ได้พยายามที่จะดำเนินการตามมาตรการโควิดแต่ขณะเดียวกันเนี่ยในภาคของการนำมิติทางวัฒนธรรม เป็นการสร้างสรรค์เศรษฐกิจนะครับหรือว่าเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมยังให้ความสำคัญกับตรงนี้อยู่นะครับฉะนั้นกิจกรรมในช่วงครึ่งปีหลังของปีงบประมาณ 2566 เนี่ยเรามีทั้งในลักษณะที่เราเรียกว่าลงพื้นที่จริงนะครับกับทางออนไลน์เราก็ยังคงอยู่นะครับโดยเนื้อหาสาระนะครับยังเน้นในเรื่องของ Soft Power นะครับหรือที่เราเรียกว่าอำนาจละมุนนะครับ ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเทศกาลเรื่องของการ มวยไทยนะครับหรือว่าเรื่องแฟชั่นนะครับหรือว่าในเรื่องของ การจัดกิจกรรมต่างๆงานเทศกาลท้องถิ่นประเพณีนะครับเราเน้นในเชิงของเนื้อหาสาระของงานประเพณีที่ถูกต้องนะครับขณะเดียวกันเนี่ย หน่วยงานที่เขาจัดในเรื่องของกิจกรรมนะครับก็ได้เชิญชวนให้มาเน้นในเรื่องของเนื้อหาสาระเพิ่มมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับได้รับการสนับสนุนและก็ร่วมมืออย่างดียิ่งจากกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยรวมทั้งท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับทั้ง 76 จังหวัดนะครับ ทั้ง 50 เขตของกรุงเทพมหานครนะได้รณรงค์นะครับได้ส่งเสริมเผยแพร่ในเรื่องของเนื้อหาสาระ ของงานประเพณีสงกรานต์ ทุกจังหวัดและก็ทุกเขต ขณะเดียวกันเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศก็ได้แจ้งไปยังสถานทูตไทยสถานกงสุลไทยในเรื่องของแนวทางปฏิบัติของงานประเพณีสงกรานต์ที่มี คุณค่าของประเทศไทยชาวต่างชาติได้รับรู้อย่างนี้เป็นต้นนี่คือนโยบายในการดำเนินงานในปี 2566 ครับเราเน้นเนื้อหาสาระของประเพณีที่ดีงามของแต่ละจังหวัด ขณะเดียวกันวัฒนธรรมที่เรียกว่าเป็นวิถีชีวิตนะครับวัฒนธรรมคนในยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็รณรงค์ส่งเสริมให้มีการเลือกรับวัฒนธรรมที่ เป็นสิ่งที่ดีนะครับให้คิดนะครับแล้วก็ให้ คัดสรรนะครับใช้วิจารณญาณในการคิดในการดำรงชีวิตให้สอดคล้องกับสังคมปัจจุบันครับ ในเรื่องของเครือข่ายการดำเนินงานทางวัฒนธรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาวัฒนธรรมในระดับต่างๆนะครับหรือว่า เครือข่าย วัฒนธรรมอื่นๆนะครับกรมเองก็ได้มีการประสานและก็ได้มีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ซึ่งกันและกันทั้งในรูปแบบออนไลน์ทั้งในรูปแบบออนไซต์นะครับ ทั้งในเรื่องของการจัดกิจกรรมร่วมกันแต่ว่าในการจัดกิจกรรมแต่ละครั้งเนี่ยเราให้คำนึงถึงคุณค่านะครับ ของประเพณีต่างๆรวมทั้งมูลค่าทางเศรษฐกิจที่จะทำให้เกิดแก่ท้องถิ่นหรือว่าจังหวัดหรือว่าพื้นที่นั้นๆนะครับโดยใช้ เนื้อหาสาระอัตลักษณ์ของงานประเพณีนะครับมาปรับเปลี่ยนให้เป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจ ในการจัดงานนะครับนี่ก็คือเป็นนโยบายของ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมประจำปี 2566 นะครับซึ่งคิดว่าคงจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องในปี 2567 นะครับในเรื่องของเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์นะครับนำมิติทางด้านวัฒนธรรมมาสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้แก่ประเทศชาติครับขอบคุณครับ